สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวนคุณน๊ายคุณนายนะคะ วันนี้เราจะพามาชมสวนอีกวันหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าสวนนะคะทุกคน ฝั่งนี้ก็จะปลูกผักเป็นดอกกระเจียวนะคะ อันนี้ก็เป็นป่าหญ้าเนาะ อันนี้คือที่เราปลูกหญ้านะคะ ทุกคนตรงนี้เนาะ เราก็เพิ่งตัดไปเลยนะคะนี่ ตรงนู้นก็ปลูกหญ้าข้างบนจะเป็นอ้อยนะคะ ทุกคน นี่ อันนี้จะเป็นอีกโซนหนึ่งนะคะทุกคน นี่ อันนี้เป็นมะเขือพวงนะคะ อันนี้เป็นมะเขือพวง อันนี้เป็นโหระพานะคะทุกคน นี่ ก็จะเป็นชะอมนะคะทุกคน ชะอม นี่เก็บทานได้แล้วนะคะ กำลังสวยเลยเนาะ นี่นะ อันนี้ก็จะเป็นผักตบชวานะคะทุกคน นี่ เราปลูกไม่เยอะนะคะ ปลูกแค่นิดเดียว ไม่ปลูก ปลูกอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชะอมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นมะยมนะคะทุกคน นี่ ลูกเขาเพิ่งหล่นไปเนาะ อันนี้ก็จะเป็นกล้วย นี่นะคะ เดี๋ยวจะพามาชมนะคะ อันนี้เป็นต้นสับปะรดนะคะทุกคน นี่เป็นสับปะรดเนาะ อันนี้ซื้อพันธุ์มาจากภาคเหนือเลยนะคะทุกคน นี่ สับปะรดพันธุ์นี้หวานมาก นี่นะคะ ลูกเขาก็สวยมากเนาะ เวลาเขาออกลูกสวยมากเลย อันนี้ก็จะเป็นที่เก็บน้ำสำหรับทำการเกษตรนะคะ นี่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นต้นกล้วยค่ะ นี่นะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ แผงโซลาร์เซลล์ที่เราทำการเกษตรนะคะทุกคน นี่ อันนี้เป็นกล้วยนะคะ อันนี้เป็นมะนาวนะคะทุกคน หญ้าอาจจะท่วมด้วยเนาะ อันนี้เป็นต้นมะนาวนะคะ แล้วก็จะปลูกสลับกันไปสลับกันมาตรงนี้เนาะ ระหว่างชะอมกับกล้วยนะคะทุกคน นี่ กล้วยก็ต้นสวยมากเลย นี่นะ อันนี้ก็เอาไปทำขนมได้แล้วนะคะ เครือนี้เนาะ เอาไปทำกล้วยฉาบได้แล้ว อันนี้ นี่นะ นี่ อันนี้ก็เป็นต้นมะนาวอีกต้นหนึ่งค่ะ นี่ อันนี้ก็เป็นชะอม กล้วยก็ทยอยออกเครือเรื่อยๆเลยนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นโซลาร์เซลล์นะคะ ที่เรา ดึงน้ำขึ้นมานะคะ แล้วก็ เอาไปใช้ทำการเกษตร แล้วก็ปล่อยลงถังข้างบนที่เราถ่ายคลิปให้ดูเนาะ แล้วก็ปล่อยลงสระน้ำแล้วก็ทำการเกษตรปลูกข้าวได้หมดเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะพาชมนะคะ นี่นะ อันนี้คือแผงโซลาร์เซลล์จำนวน 10 แผงนะคะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูเนาะ อันนี้ก็เปิดให้เขาทำงานอยู่นะคะนี่ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะคะ ที่เราต้องเปิดทุกวันเนาะ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้จะเป็นค่าต่างๆนะคะ ที่เขาทำงานนะคะ นี่เนาะ ส่วนตรงนู้นเราก็เพิ่งโละ ของโละผักออกไปนะคะ เดี๋ยวเราจะปลูกผักชนิดใหม่เนาะ แต่ว่าอยู่ฝั่งนู้นเราจะปลูก ต้น ผักกุ้ยช่ายไว้เยอะอยู่นะคะทุกคน เดี๋ยววันหลังจะพาไปชมนะคะ นี่รอบๆก็จะปลูกกล้วยปลูก ชะอมแบบนี้ละค่ะ นี่เนาะ อันนี้ก็เป็นยอดชะอมขึ้นใหม่เต็มเลยนะกำลังสวยเลยค่ะ นี่ อันนี้ก็เป็นแปลงหญ้านะคะข้างๆ แล้วก็มีอ้อยนะคะ นี่นะ อันนี้แผงโซลาร์เซลล์ อันนี้ก็จะเป็น สายน้ำหยดนะคะ ที่เราไว้ทำการเกษตรเนาะ ข้างๆก็จะปลูกตะไคร้ด้วย นี่คลิปนี้ก็ อันนี้เป็นตะไคร้นะคะ วันนี้ไม่ได้มีอะไรเยอะมากแค่ อยากจะพาเดินชมบรรยากาศที่สวนเฉยๆเนาะ สวนของเราก็จะประมาณเท่านี้ค่ะ โอเค สำหรับวันนี้ยังไงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้ด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้กับช่องสวนคุณน๊ายคุณนายด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกล้วยตรงนี้แป๊บหนึ่งขอแป๊บหนึ่ง อันนี้เขาหักล้มลงมานะคะ อันนี้ก็สามารถเอาไปทำขนมได้แล้วนะ หรือว่าตัด เอาไปให้เขาสุกเลยก็ได้ เอาไป บ่มให้เขาสุกนะคะทุกคนนี่ อันนี้ก็หักลงมานะคะ โอเค ขอตัวลาไปก่อนไปจริงๆละ สวัสดีค่ะ